สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาสอนแต่งปืนครับแต่เป็นสอนปลดตัวละครของซีซั่นสี่ตัวละครเวลร้อยนั่นเองนะครับคือภาคโควอลเนี่ยเข้ามาสี่ซีซั่นนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ผมรู้สึกว่ามันเท่เท่มากๆนะครับเอาจริงๆผมชอบตัวนี้มากกว่าพี่นากายอีกนะครับแค่ skin เวลหนึ่งของ Battle Pass เนี่ยก็ถือว่าเท่มากๆนะครับเป็นหน้ากากเงินเท่ๆอย่างนี้เลยแต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนปลด skin เวลร้อยทั้งสามสีเลยนะครับคือสีแรกนะครับมันจะเป็นสีนะสีเขียว reactive แบบนี้เลยครับคือตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตัวแรกเลยที่ชุดเนี่ยสามารถเรืองแสงได้นะครับส่วนสีที่เหลือเนี่ยคือสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับไอ้สองตัวด้านล่างเนี่ยมันต้องมาทำ quest เพิ่มครับซึ่งผมเหลือแค่ quest ตัวสุดท้ายละวิธีปลดสีเริ่มต้นนะครับคือเราต้องซื้อ season pass ซีซั่นสี่นี้นะครับแล้วก็เก็บจนเวลร้อยเลยครับซึ่งผมเล่นก็เพิ่งเวลร้อยมาไม่กี่วันนี้เองนะครับเหลือเวลาให้ทำ quest อีกสองตัวล่างเนี่ยอีกประมาณเกือบสามสิบวันนะครับก็ถือว่ายังมีเวลาอยู่นะครับใครที่ดูคลิปนี้ Battle Pass ใกล้เวลตันแล้วอยากได้ตัวที่มันมีเรืองแสงแบบนี้นะครับก็ตามมาทำ quest กันได้เลยครับตัวแรกนะครับแมนต้าเลนะครับเป็นสีฟ้านะครับ quest แรกนะครับไม่ยากเลยเราใช้ killstreak ที่เป็นทางอากาศนะครับเช่นพวก air strike หรือว่า cluster นะครับฆ่าคนห้าคนก็จะผ่าน quest แรกมานะครับส่วน quest ที่สองนะครับง่ายๆเลยเราใช้ปืนพกนะครับเข้าไปยิงข้างหลังคนในระยะ point blank นะครับคือระยะประชิดมากๆคือเอาปืนจ่อหลังแล้วยิงนะครับแค่หนึ่ง kill แค่นั้นเองนะครับเราก็จะปลดสีแรกมาคือสีฟ้านะครับสอง quest นี้นะครับเราถึงจะปลด quest ที่สามก็ง่ายเหมือนเดิมใช้ score streak อันนี้อันไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือว่าตอนนี้มันมีป้อมปืนมาให้ตั้งเลยครับก็ใช้นั้นฆ่าได้หรือจะเป็นธนูของแลมโบ้ก็ได้นะครับอันนี้หรือ quest นี้ถ้าง่ายที่สุดก็คือเราลง Plunder นะครับใส่ field upgrade เป็น Stopping Power โหลดใส่ปืนแล้วยิงห้าตัวก็เสร็จแล้วครับ quest นี้ง่ายมากทำแค่ห้า kill เท่านั้นเองส่วน quest สุดท้ายครับฆ่าห้าตัวโดยที่ไม่ตายนะครับก็ผมว่าง่ายนะลง Plunder ก็อาจจะได้นะครับอันนี้หรือว่าใครที่เล่น Battle Royale บ่อยๆก็อันนี้ไม่น่ายากแล้ว quest สุดท้ายนะครับก็เท่านี้นะครับถ้าเราทำ quest ที่สี่เราก็จะปลดตัวสีเหลืองนะครับเป็นตัวสุดท้ายส่วนตัวผมนะครับผมผมคิดว่าผมน่าจะชอบสีแรกที่สุดนะครับแต่ว่าก็จะปลดให้ครบเลยอีกหน่อยผมก็น่าจะได้ตัวนี้มาแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวซีซั่นแรกที่ผมอยากจะปลดทุกสีให้ครบนะครับส่วนใครที่คิดว่าจะเวลไม่ทันหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับเพราะผมมองว่าช่วงท้ายซีซั่นของแต่ละซีซั่นครับมันจะมีคูณ Battle Pass มาให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะชอบจริงๆอยากได้ก็รอจัดไปได้เลยครับเก็บเวลรอกันได้เลยผมว่าหลายๆคนที่เล่นมาตั้งแต่ต้นซีซั่นน่าจะใกล้ถึงเวลร้อยนะครับโอเคครับคลิปปลดตัวละครเวลร้อยของซีซั่นสี่แจ็คเข้าก็มีประมาณนี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิป tutorial สอนทำอะไรหรือว่าเป็นสอนแต่งปืนคลิปไหนก็ฝากติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันครับ